เราอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เราอยู่ในบริการของมนุษยชาติ โดยเพิ่มการสั่นสะเทือนส่วนบุคคลของเราไปสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น ผ่านกระบวนการตระหนักรู้ การรักตัวเอง และความเห็นอกเห็นใจ เมื่อเราทำเช่นนี้ เราเพิ่มการสั่นสะเทือนของมนุษยชาติทั้งหมด และเร่งการขึ้นสู่สวรรค์ของมวลมนุษยชาติ กระบวนการของการตื่นรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ เริ่มต้นขึ้นจากความตั้งใจของคุณที่จะทำงานภายในของคุณ และทำการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นภายใน งานที่ฉันพูดถึงคือการขจัดอารมณ์เชิงลบเก่าๆของคุณออกไป เช่นความโกรธ ความกลัว ความรู้สึกผิด และความละอาย ซึ่งก่อให้เกิดรูปแบบความทุกข์ทรมานในตัวคุณ เมื่อเรารักษาตัวเอง เราช่วยรักษาผู้อื่น เราช่วยรักษาโลก พระแม่ธรณี ทุกครั้งที่มีคนรักษาตัวเอง พวกเขาจะเปลี่ยนการสั่นสะเทือน และยึดความถี่ที่สูงขึ้น ให้กลายเป็นระบบกิจที่มีพลัง คริสตัลไลน์ของโลกไกอา เมื่อมีมนุษย์จำนวนมากขึ้น เลือกที่จะทำงานด้วยตัวเอง แสงสว่างก็ถูกยึดไว้ในไกอามากขึ้น กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของดาวเคราะห์เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงมากมาย ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกในขณะนี้ โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมาก และปล่อยความหนาแน่นออกไปมาก ซึ่งไม่ได้ให้บริการแก่เธอ หรือมนุษยชาติอีกต่อไป เธอกำลังทำความสะอาดบ้าน พูดได้เลยว่า มนุษยชาติมีทางเลือก เข้าร่วมกับเธอหรือไปทางซ้าย คำว่าตื่นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เป็นคำที่ใช้อธิบายการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกที่เกิดขึ้นบนโลกในเวลานี้ การเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกเกิดจากผลกระทบของโฟตอนของแสงที่มีประจุสูง ซึ่งพุ่งชนโลกจากแกนดาราจักร โฟตอนเหล่านี้ถูกอัดด้วยข้อมูลแสง หรือรหัส ดี เอ็น เอ ที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้น ดี เอ็น เอ ของเรา และเปลี่ยนเราให้เป็นความถี่แสงที่สูงขึ้น ผลของการอัปเกรดในจิตสำนึกเหล่านี้ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการสั่นสะเทือนของมนุษยชาติ และเพิ่มความตระหนักในตัวตนของเราว่าจริงๆแล้ว เราเป็นใครในระดับจิตวิญญาณ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น เราจะเริ่มปลดปล่อยวิถีความเป็นอยู่แบบเก่าๆ ความเฉื่อยชา ความกลัว ความเกลียดชัง และความโลภ และเริ่มดำเนินชีวิตจากความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ซึ่งเรารู้สึกเชื่อมโยงถึงกันตลอดเวลา เพราะเราจะเห็นตัวเองเป็นกันและกัน เราเป็นหนึ่งเดียวกัน มีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างวัฏจักรวิวัฒนาการของมนุษยชาติ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่การฝึกจิตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงร่างกายทั้งหมดของเราด้วย ร่างกายทางอารมณ์และร่างกายของเราด้วย เมื่อมนุษย์ตระหนักถึงร่างกายทางอารมณ์ของพวกเขามากขึ้น พวกเขาจะตระหนักมากขึ้นด้วยว่าความคิดของพวกเขาสร้างอารมณ์ ซึ่งจะสร้างประสบการณ์ในชีวิตของพวกเขา โลกกำลังเปลี่ยนแปลง จิตสำนึกของเรากำลังเปลี่ยนแปลง และวิถีเก่าๆของความโลภ การควบคุม และการปกครองจะสลายไป เมื่อผู้คนหยุดให้พลังงานแก่พวกเขา ยุคใหม่แห่งความสงบ ความรัก และจิตสำนึกแห่งความสามัคคีกำลังจะดำเนินไป เผ่าพันธุ์ต่างดาวรอคอยมานานนับพันปีแล้ว ที่มนุษย์จะบรรลุวุฒิภาวะในระดับนี้ ซึ่งเราสามารถทำงานร่วมกับเผ่าพันธุ์อื่นๆได้อย่างสันติ สมดุลและสามัคคี เราทุกคนมีตัวตนที่สูงกว่า วิญญาณที่สถิตอยู่ และจิตวิญญาณ ตัวตนที่สูงกว่า คือส่วนขยายของพระเจ้า หรือแหล่งที่มา ในระดับควอนตัม ทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวและเชื่อมโยงถึงกัน นับตั้งแต่เริ่มต้น เราถูกเพาะเลี้ยงด้วยสติปัญญา สัญชาตญาณ และความคิดสร้างสรรค์จากครอบครัวอวกาศของเรา และเราได้รับอิสระในการเลือกว่าอารยธรรมของเราจะก้าวหน้าเพียงใดในยุคทองนี้ จากการสังเกตความเป็นมนุษย์มาหลายชั่วอายุคน ด้วยเจตจำนงเสรีของตนเอง มนุษย์เสพติดความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมาน ในขณะที่พวกเขาใช้มันเป็นวิธีการเรียนรู้บทเรียน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของวิวัฒนาการของพวกเขา สิ่งนี้ยังสามารถนำมาใช้โดยตัวตนที่เป็นอัตตาเชิงลบ เพื่อให้เราอยู่ในความกลัวและความไม่รู้ ดังนั้นจึงกดขี่ข่มเหง ศักยภาพที่แท้จริงของเราในฐานะเผ่าพันธุ์ที่อาจมีอารยธรรมที่ก้าวหน้าที่สุดในโลกทุกวันนี้ หากเราไม่เดินตามเส้นทางของผู้อื่น เช่นสัตว์เลื้อยคลาน มนุษย์ต่างดาวเชิงลบ เช่น เกอาคอน ที่ยึดครองโลกของเรามาเป็นเวลาหลายพันปี จิตอัตตาต้องการควบคุมด้วยความกลัว และการควบคุม และดำเนินการจากโหมดเอาชีวิตรอดมากกว่าที่จะรัก เพราะกลัวตาย สิ่งนี้ถูกควบคุมโดยผู้อื่น ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถควบคุมเราผ่านโปรแกรมที่อิงความกลัว ซึ่งเราทุกคนได้ซึมซับเข้าสู่จิตใต้สำนึกของเราในระดับที่ฝังแน่น ข้อมูลเกี่ยวกับรากกาแล็กซี่ของเราไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ตอนนี้กำลังได้รับความน่าเชื่อถือจากมวลชนต่างตื่นตัวและเข้าใจความจริงของต้นกำเนิดของมัน ทุกคนที่ได้การวิจัยเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมนุษยชาติ ก็ได้ข้อสรุปเดียวกันว่าเราเป็นมนุษย์ต่างดาวลูกผสมที่มี ดี เอ็น เอ จากระบบดาวต่างๆมากมาย เราอยู่ในยุคของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คนโบราณได้ทำนายไว้นานแล้วว่าคราวนี้ และนี่คือเหตุผลที่เรามาอยู่ที่นี่ ผ่านการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ และการกระตุ้น ดี เอ็น เอ ของเรา เราเป็นผู้ที่จะจุดไฟให้กับมนุษยชาติที่เหลือ มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับการเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณ และตั้งโปรแกรม ดี เอ็น เอ ของคุณ เพื่อจดจำให้ได้ว่าคุณเป็นใคร ด้วยความทรงจำนี้ เราจะใช้ความสามารถและความรู้ที่ซ่อนเร้นที่ถูกขังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา และทำให้ระดับจิตสำนึกของเราลึกซึ้งขึ้น ในขณะที่เราอยู่ในร่างกายเหล่านี้ เมื่อเราผ่านกระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ดี เอ็น เอ ที่อยู่เฉยๆของเราจะเริ่มกระตุ้น ซึ่งหมายความว่าข้อมูลที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราจะเริ่มปลดล็อกตัวเอง และไหลและไหลผ่านเรา นำความรู้หลายๆอย่างไปพร้อมกับมัน รวมถึงการรักษาตัวเราและผู้อื่น ยิ่งเราเปิดใช้งานสาย ดี เอ็น เอ มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งตระหนักรู้มากขึ้นว่าเราเป็นใครจริงๆ และจุดประสงค์ของเราในชีวิตนี้คืออะไร เมื่อเราเพิ่มความถี่ ความรู้จะมีมาให้เรามากขึ้น เมื่อเราเปิดกว้าง ตระหนักมากขึ้น และพร้อมสำหรับมัน จักรวาลกำลังขยายตัวในอัตราที่สูงกว่าที่เคยเป็นมา และโลกกำลังได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้ในหลายๆด้าน รวมถึงการเพิ่มขึ้นของระดับพลังงานที่กระทบโลกของเรา พลังงานที่เพิ่มขึ้นนี้ส่งผลต่อสนามแม่เหล็กของโลก ซึ่งลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อทศวรรษ ซึ่งทำให้ดาวเคราะห์สั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่สูงขึ้น ไม่ใช่แค่โลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง จักรวาลรอบตัวเราอยู่ในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไป โดยทั้งดาราจักรและระบบสุริยะจะเปลี่ยนรูปแบบและตำแหน่ง ทุกสิ่งที่เราสังเกตในอวกาศเปลี่ยนไปในช่วงไม่กี่ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราได้รับการบอกเล่าเกี่ยวกับจักรวาลของเรานั้นไม่ถูกต้อง และยังมีความลับอีกมากมายที่ยังไม่ถูกค้นพบ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ